ในอดีตบริเวณอ่าวคุ้งกระเบน จังหวัดจันทบุรี พื้นที่ชายฝั่งภาคตะวันออกที่อุดมด้วยทรัพยากรอันมีค่า มีสภาพเสื่อมโทรมจากการทำประมงที่ผิดวิธี การจับสัตว์น้ำเกินกำลังการผลิตของธรรมชาติ อีกทั้งป่าชายเลน ประการสำคัญของพื้นที่ชายฝั่ง ถูกบุกรุกทำลาย ส่งผลให้น้ำทะเลรุกล้ำพื้นที่ราบลุ่มทางการเกษตร จนเกิดปัญหาดินเค็มและผลผลิตได้รับความเสียหาย นำไปสู่การบุกรุกพื้นที่ป่าไม้บริเวณภูเขา เพื่อปักหลักหาที่ทำกินใหม่ ด้วยเหตุนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงมีพระราชดำริให้พิจารณาพื้นที่ที่เหมาะสม จัดทำโครงการพัฒนาอาชีพการประมงและการเกษตรในเขตพื้นที่ดินชายฝั่งทะเลของจังหวัดจันทบุรี เมื่อวันที่ 28 ธันวาคม พุทธศักราช 2524 ให้จัดตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน อันเนื่องมาจากพระราชดำริขึ้น โดยทำหน้าที่ศึกษาวิจัยและพัฒนาอาชีพการประมงและการเกษตรในเขตพื้นที่ดินชายฝั่งทะเล ภายใต้แนวคิดการพัฒนาจากยอดเขาสู่ท้องทะเล บูรณาการความรู้ทางวิชาการ ควบคู่ไปกับภูมิปัญญาคนในท้องถิ่น โดยมุ่งหวังให้ประชาชนมีความรู้ ความเข้าใจ รู้จักใช้ และอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติอย่างเหมาะสม เพื่อคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน โดยเริ่มต้นจากการฟื้นฟูและบำรุงรักษาทรัพยากรดิน น้ำ และป่าไม้ บริเวณพื้นที่สูง มีการปลูกป่าทดแทน การสร้างฝายชะลอน้ำ เพื่อคืนความชุ่มชื้นแก่บริเวณแนวเขา รวมไปถึงการส่งเสริมปลูกหญ้าแฝกเพื่อป้องกันการพังทลายของดิน ทำให้ปัจจุบันอ่าวคุ้งกระเบน มีพื้นที่ป่าบกมากถึง 11,370 ไร่ พลิกภูเขาร้างแล้ง กลับคืนสู่ความอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง ในพื้นที่รอยต่อบริเวณเชิงเขากับป่าชายเลน มีการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรที่หลากหลาย ทั้งการปลูกพืชเศรษฐกิจ การเพาะเห็ดเศรษฐกิจ การเลี้ยงและแปรรูปผลิตภัณฑ์จากผึ้งและชันโรง การเลี้ยงสัตว์ที่เหมาะสมตามสภาพพื้นที่ และศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน ยังได้ส่งเสริม และสนับสนุนให้เกิดการรวมกลุ่มแปรรูปผลผลิต เพื่อบริโภคและจำหน่าย ส่วนพื้นที่ตลอดชายฝั่งได้มีการอนุรักษ์และฟื้นฟูป่าชายเลน เพื่อเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำ สร้างสมดุลของระบบนิเวศ จากพื้นที่ป่าชายเลนที่เหลืออยู่ 610 ไร่ สามารถฟื้นฟูเพิ่มมากขึ้นเป็นพื้นที่รวมถึง 1,300 ไร่ และยังมีการส่งเสริมการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำในระบบชลประทานน้ำเค็มที่ได้มาตรฐานและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ด้านทรัพยากรธรรมชาติในท้องทะเล มุ่งเน้นการฟื้นฟูและอนุรักษ์ทรัพยากรประมงให้กลับคืนสู่ความสมบูรณ์ มีการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ สร้างบ้านปลา จัดตั้งธนาคารปูไข่ ส่งเสริมการอนุรักษ์ปะการัง และหญ้าทะเลในพื้นที่กว่า 926 ไร่ ตัวชี้วัดความสำเร็จ คือ พะยูน สัตว์น้ำใกล้สูญพันธุ์ หวนคืนถิ่น ปริมาณสัตว์น้ำเพิ่มขึ้น ทำให้สามารถทำประมงได้ทั้งบริเวณชายฝั่งและในทะเลตลอดทั้งปี จากการมุ่งมั่นพัฒนาทรัพยากร จากยอดเขาสู่ท้องทะเลตลอด 32 ปี ทำให้ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ได้เป็นพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิต ศูนย์เรียนรู้ด้านการเกษตร แหล่งศึกษาดูงาน และฝึกอบรม ไปจนถึงแหล่งท่องเที่ยวเชิงพัฒนา สร้างความรู้และความเพลิดเพลินให้กับนักท่องเที่ยวกว่าปีละ 700,000 คนเลยทีเดียว อ่าวคุ้งกระเบน พื้นที่ที่เคยเสื่อมโทรมได้พลิกฟื้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้ง ปริมาณสัตว์น้ำเพิ่มมากขึ้น ระบบนิเวศชายฝั่งอยู่ในภาวะสมดุล เกษตรกรในพื้นที่มีอาชีพ และรายได้เลี้ยงดูตนเอง และครอบครัว นับเป็นรางวัลจากการอนุรักษ์และพัฒนาตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิต สู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน